รักน้องไหม นี่ ใครแอบหอมน้องเนี่ยฮะ
ไป
ฮะ
ไปไป
น้องไปเหรอคะ ปะ <laughs> ฮะ น้องนิ่งเลยเห็นไหม น้องนิ่งไหม
น้องเลี่ยงมากนอนเล่นเลย
นิ่งมาก นอนเล่นเลย
นอนเล่นของเล่น
อ้าวแล้วตอนนั้นกินอะไร
ปากี
สปาเกตตี้เหรอคะอร่อยไหมยังไม่ได้กิน <laughs> ใครทำให้ ไม่มีงั้นหนูว่าของหนูมีไหน
ว่าน้องนิว
ไม่ใช่แล้วของปลายมีไหน นี่นะจิ๊บ
จีเอามาให้
เดี๋ยวนะจิ๊บเอามาให้เหรอคะ หัวมนไหม
แม่
น่ารักไหม
รักอยากได้อยากได้
ชอบไหม แล้วตัวนั้นน่ะ
อยากได้น้อยอย่างนี้มันก็นาน
นี่นั่นอย่างนี้มาตั้งนาน แล้วตัวนั้นทำอะไรน่ะ ตัวนี้ทำอะไร หืม
อันนี้โต๊ะอะ
ตัวอาหารเหรอกินอะไร
สปาเกตตี้
ใครทำให้
ป้าหมี
โอ้มาแล้ว มาแล้วสปาเกตตี้ใครนี่สปาเกตตี้ใครอีกอันหนึ่ง อ้าวไอ้ตัวนี้ก็ร้องไห้ร้องไห้อะไรเนี่ย
นั่งไหนกันคะ
ร้องไห้อะไรครับ
ค่ะ
เนี่ย
เอาน้องไปนั่งไหนคะน้องไปนั่งตรงนี้ค่ะลูกมาค่ะ
เออสาวๆลุมล้อมค่ะ สาวๆลุมล้อมน้องเหรอ
พี่
ลุมล้อมลุมล้อมน้องเหรอคะ
น้องน่ารัก
<laughs> นี่น้ำมันถ่ายวิดีโอค่ะ ค่ะนี่ไง <laughs> เป็นไงบ้างอร่อยไหม ดูหน้าแต่ละคนสิ ฮะ หน้าแต่ละคนสิแล้วของพี่นิวอ่ะพี่นิวเลอะไหม
น้องนนท์กินยังอ่ะ
พี่นิวยังไม่เลอะเพราะพี่นิวยังไม่ได้กิน
น้องนนท์กินกันยังสองกัน
ไม่มีนะ
นะ เอ๊ะทำเป็นไหม นี่เขาทำกันแบบนี้อย่างนี้ พี่สอนน้องสิ
มีนะนิว เรื่องนี้นะไม่ได้กินมันต้อง
อ๋อเขาใส่ในมือลูก
<laughs>
มันจะเอาต้องเอาสองนิ้วใส่ในนี้นะ
อ่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละลูก
ใช่ใช่
<laughs> อ่ะกินเด้อลองกินดูสิ ลองกินดูสิ
ฉันชอบกล่องคิด
เอาก็เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ลูกไม่เป็นไร
เพื่อขอส่งก็แล้วกัน
อ่าพี่ขอซ่อม
แม่เข้าไปดูในเรียน
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ฝีมือแม่เมย์อร่อยไหม อร่อยสุดๆเลยใช่ไหม
อร่อยไหมคะ
ไปอ่ะไปอร่อยไหม อร่อยนะคะนิ้วอ่ะ
ใหญ่
อร่อยนะ นนท์อ่ะนนท์อร่อยไหม
น่าอร่อยไหมครับ
นนท์อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ นั่นนั่นนั่น
เอาเลยค่ะ
ปาก
เอาเว้ยชนน้องอะไรลูก
ว้าย น้อง
เช็ดปาก กินไปด้วยดูไปด้วยเหรอ